สวัสดีครับทุกคนตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะครับ เป็นร้านป้าศรีหม้อดำนะครับ
ใช่ค่ะสบายดี สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ชาวไทยแล้วก็ของสปป_ลาวนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ตอนนี้คือเวลา
สี่โมงตรงนะครับร้านเปิดสี่โมง
สี่โมงตรง ร้านเปิดสี่โมงครึ่งดูรอบๆนะคะ
ครึ่ง เดี๋ยว
ขออนุญาตแผ่นตามเลยนะคะ นี่คือคนที่มารอนะคะ ร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ขายอะไรทำไมมีคนมารอเยอะขนาดนี้แล้วก็ ดูหน้าร้านนะคะกำลังจัดก็คือร้านไม่เปิดคือจะไม่เปิดประตูรั้วนะคะ ยังล็อกกลอนอยู่เนี่ย
ครับนี่นะฮะบริเวณตรงนี้นะครับก็จะใกล้ๆกับ เขาเรียกว่าเป็นสี่แยก สี่แยกใกล้ๆกับตลาดมืดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ก็มีประชาชนคนลาวแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้มารอร้านเปิดนะครับเดี๋ยวร้านจะเปิดตอนสี่โมงครึ่งนะครับ
คนเยอะมาก ใช่ สี่โมงครึ่ง รอไปดูกันนะคะว่าขายอะไรขอพาไปแอบดูกัน ที่มาของคำว่า
ป้าศรีหม้อดำ
ป้าศรีหม้อดำ
นี่
นี่เลยนะคะ
เขาก็จะเป็นบรรยากาศมีโต๊ะมีเก้าอี้นะฮะแล้วก็มี ผักเครื่องเคียงแล้วก็มี เครื่องปรุงรสให้พร้อมเลยนะครับทุกคนดูครับลูกค้านะครับโอ้โห น่าจะเป็นลูกค้าที่มารอร้านเปิดนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
ได้เวลาเปิดร้านแล้วนะครับทุกคนนะ
เก็บตัววิ่ง
เดี๋ยวรอดูนะครับลูกค้านะฮะจะวิ่งกูเข้าร้านนะครับดูครับโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเจ้าเดียวเจ้าดัง ด้วยนะครับที่หลวงพระบางนะครับ เขาเรียกว่าฉายาว่าป้าศรีหม้อดำนะเป็นข้าวเปียกเส้นนะครับ แต่ว่าราคาผมยังไม่แน่ใจนะว่าขายราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาโอ้โหไวเลยนะครับทุกคน
นี่นี่ ไม่ได้แล้วนะคะลูกค้า
เราจะใช้เป็นเตาฟืนนะครับ โอ้โห ที่ว่าแจกฟรีนะดูครับกูเข้าร้านนะครับ สงสัยเราต้องรอให้ลูกค้าออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะครับ
ใช่เลยเป็นคิวของเราเราน่าจะได้คิวที่สุดท้ายนะคะ
ครับผมนี่นะ
โอ้โห
ก็เป็นบรรยากาศที่ หลวงพระบางนะครับ ผมร้านป้าศรีหม้อดำนะครับ วันนี้เรามาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่นี่นะนี่คือ สุดยอดมากลูกค้าเยอะมากนะครับ เป็นร้านเจ้าดังเลยนะครับ เรียกได้ว่าคนไทยมากินเยอะนะคนลาวมากินเยอะ
เรียกได้ว่าอย่ากระพริบตานะคะกระพริบตาไม่มีที่นั่ง
ครับ
ลุยไปแล้วก็มีนางแม่
ข้าวเปียกเส้นนะเขาจะมีเส้นเดียวนะครับ
เปิดร้านเหมือนขายเดือนละ
เป็นเส้นเล็กนะครับ
ลูกค้าแบบว่ามารอเต็ม
อันนี้เปิดทุกวันวะหรือว่าเดือนละครั้งนี่
นี่ขนาดเปิดทุกวันนะครับ คุณยังมารอเยอะขนาดนี้นะ
อุ้ยเดี๋ยว ข้างหลังนี่มาอีกชุดหนึ่ง
ต้องกำหนดเวลาแล้วแหละ ปิดร้านไปสี่วัน ตอนแรก
อันนี้ก็คือการลวกเส้นแล้วเนาะ
เป็นบรรยากาศคึกคักมากนะครับ นี่คือเขาขายทุกวันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าร้านนี่คือไม่มีที่นั่งนะ ต้องรอนะครับ โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนี้นะครับ
งงตั้งแต่ลูกค้ามายืนรออ่ะ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับ
อ่ะ ป้าศรีน่าจะมาแล้วนะคนนู้นนะครับ น่าจะเป็นป้าศรีนะ
เตรียมขายตรงโน้น นี่ อันนี้ก็จะเติมน้ำแล้วก็จะเตรียมลวกใหม่เนาะ
มีบัตรคิวเลยเด้
อันนี้ไม่มีบัตรคิวเนาะ
เดี๋ยวเราตรงนี้สรุปเราวนทางไหนเนี่ย ยังไงเราไม่ได้กินเลย ปีนี้มาใหม่
เท่าที่ผมสอบถามมาบางท่านนี้ก็มา กินบ่อยนะครับ กินมาเป็นสิบปีก็มีนะครับ บางคนนะ
ก่อนไม่ได้กิน เข้าไม่ได้
ประเด็นคือเราจะได้กินกี่โมง นี่มีโต๊ะ
อันนี้ขายชามเท่าไหร่นะครับ ราคา
อ๋อนี่โต๊ะเสริม
สองหมื่นห้าพันนะครับ ราคาเดียวเนาะ นะครับ
ก็คือขนาดถ้วยมีไซส์เดียวเนาะแล้วจะกินพิเศษ
ก็สั่งสอง มีถ้วยเดียว
แม่อยากกินพิเศษสั่งสอง
ลวกเส้นมาครั้งหนึ่งใส่ได้กี่ชามครับ
ไม่เคย
ไม่เคยนับ นี่นะครับ โอ้ต้องเสริมโต๊ะด้านนอกเลยนะครับ ทุกคนนี่เป็นโต๊ะจีนเลยนะครับ โอ้โห ต้องเสริมโต๊ะเสริมเก้าอี้ด้านนอกนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่มีที่นั่งนะครับ
มองด้วยสายตา ผมว่าน่าจะรองรับลูกค้าได้ประมาณครั้งละ ห้าสิบถึงหกสิบ คนนะครับ ตอนนี้นะ นี่ครับเป็น หม้อน้ำซุปนะครับ ผมที่ทำการลวกเส้นนะครับ ลูกค้าแซ่บบ่ครับ
แซ่บเจ้า
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายๆไม่ปรุงก็อร่อยแม่นบ่ไม่ปรุงก็แซ่บ
หลายเด้อ
ไม่ปรุงก็นัวนะครับ มากินดูบ่ครับ
บ่เพิ่งมาเพิ่งมาหลวงพระบางครั้งเออครั้งแรกหลายครั้งแล้วไม่ได้มา
โอ้มาหลายครั้งแล้วแต่ยัง
มาได้กิน
ยังไม่ได้กิน
มาครั้งนี้กินสองครั้ง
มาครั้งนี้กินสองถ้วยเลยนะ
เจ้า
ทีเดียวเลยนะครับ
เจ้า
ไม่มีพิเศษนะ แต่ว่าถ้าจะกินพิเศษจะกินเยอะก็ต้องสั่งสองนะครับสองชาม ข้าวเปียกเส้นนะครับ ทุกคนโอ้โหสุดยอดนะครับ น่ากินมากนะ เดี๋ยว เราจะ สั่งไปนั่งกินที่โต๊ะนะครับนี่ โอ้โหนะครับ เปิดร้านมาก็ตักไม่ได้หยุดเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็น ข้าวเปียกเส้นนะครับ เป็นหมูนะครับ
เอ๊ะโต๊ะ มาตั้งต่อกันหรอแม่ ไม่เอาออกมาแล้วนะ หน้าเหรอ มันตกตกไปเจอเลย เป็นให้วางไว้ใหญ่เป็นยังหมดมาจันที่เกาะ ลงเส้นดองหงนะโอ้ยคนละเมื่อ มีมาจากด้วยโอ้
เมื่อกี้มีลูกค้ามาสั่งคนเดียวนะครับแปดถ้วยนะครับ
มาสามคนนะ ยืนห้ายืนห้ากัน
บางคนบอกว่ามารอบที่แล้วไม่ได้กินนะครับ มารอบนี้สั่งสองถ้วยไปเลยนะครับ
โลกไปแวกโลกไปแวก เอาเส้นใส่หม้อไหม
ขายมาจากปีแล้วครับป้า
อ๋อสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีเนาะ
เปิดสามได้สามสิบห้าปีแล้วนะ
โอ้สามสิบห้าปีแล้วเนาะ
ร้านขายเทอมแม่นี่ขายสี่ห้าปี
ครับ
แม่ก็ประมาณแล้ว ปีนี้ก็จะอยู่เวียงจันทร์แล้ว เนี่ย เจ้า แจ่ม แจ่มค่ายต่อ ไงนะมันเป็นใช่หรอปะ สามด้วยพวกผม ต้องเดี๋ยวเจ็ด เจ็ดหก
มาหลวงพระบางนะครับ ถ้าไม่ได้มากินร้านนี้ เหมือนมาไม่ถึงนะครับ ลูกค้าบอกนะ
แล้วข้าวอีน้ำยังบ่มาไปเนี่ย เอาอันนี้ โอ้ไปถอดเงินเราสามห้าพันไว้ ก็เวลาห้าพันแล้ว แล้วอยู่ใต้ให้ผมด้วย
โอ้เห็นคนเกิดมาพวกเนี่ยมันนี่นะเอ้ยมาเส้นต่ำมาเลย
เรียกพระเจ้าเรานะ อ่ะ นะ
นี่นะครับก็เป็นร้านป้าศรีหม้อดำนะครับผมหลวงพระบางนะฮะสปป_ลาวนะครับผมร้านเปิดขายทุกวันนะฮะเวลาสี่โมงครึ่งนะครับเป็นต้นไปนะฮะสำหรับวันนี้นะครับตะลอนถ่ายคลิปก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
อืมแล้วคนตกกันเนาะ